ตอนนี้เราก็มาอยู่กับคนงามเขาบอกว่าอะไรคนงามบ้านโป่งแล้วคนสุพรรณ สุพรรณอะไร คนท่าสวนแตงเขาเดี๋ยวเราจะมาคุยกับสาวท่าสวนแตงนะว่า สาวท่าสวนแตงนี่จะงดงามขนาดไหนนะครับผม นี่ครับนี่ครับผมเป็นยังไงครับเป็นยังไงครับ นี่
เป็นยังไงหมายความว่า
เป็นไหนลองพูดเนอร์ให้ฟังหน่อยสิครับผมเขาบอกคนสุพรรณพูดเนอร์
เนอร์มันก็แล้วแต่คนจะพูดเนอร์อ่ะ
จะพูดเนอร์
มันก็ต้องแบบเสียงน้ำเสียงมันเนอร์อ่ะเนอร์ออกอืม
เสียงมันเนอร์ เนอร์ อันนี้อะไรเนี่ยครับนี่นะครับเนอร์ไหมครับ
เหนื่อยไหมคะเหนื่อยค่ะ
เนอร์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 
เออ สาวสุพรรณนะคะ
นี่ก็เป็นทีมงานของเรานะครับผม
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
นี่นะครับแหมเป็นไงครับ
หนุ่มสุพรรณก็มีนะคะหนุ่มนะคะหนุ่มสุพรรณของแท้ค่ะ
หนุ่มนั่นหนุ่มสุพรรณเนี่ยครับนั่นครับหนุ่มสุพรรณของแท้นะครับแล้วมีหนุ่มสุพรรณไม่แท้ไหมครับ
มีหนุ่มสุพรรณไม่แท้ก็มี
แท้แท้เนียมนี่
แต่เป็นพวกพม่าอะไรพวกเนี้ยหนุ่มสุพรรณไม่แท้
อ๋อ
นุ่มสุพรรณไม่แท้ก็หมอคัตเตอร์ไงฮะ
อ๋อแล้วความขวัญของจังหวัดสุพรรณบุรีคืออะไรครับ
หมอคัตเตอร์ค่ะ โอ้โห
อายเขานะเขาท่องไม่ได้นี่อายเขา
อ๋ออายเขานะครับผม
โอ้โห จำ
สุพรรณบุรี
สุพรรณบุรีโอ้โห
เมืองยุทธาที่
เมืองยุทธหัตถีดอนเจดี
วรรณคดีขึ้นชื่อเรื่องอายเขาเอาโบตายแล้ว
จำไม่ได้
ตกลงเป็นคนสุพรรณไหมครับเนี่ย
เป็นคนสุพรรณแต่ว่าโอ้
คนสุพรรณ แล้วถ้าเลยสุพรรณไปจะเป็นอะไรครับ
อู่ทอง
อ๋ออู่ทอง
อู่ทองก็สุพรรณค่ะ
อู่ทองก็สุพรรณดู
อ๋อ
เลยไปจากสุพรรณ
เลยค่ะ
อันนี้เป็นอันนี้ก็เป็นคลิประหว่างเรารอทำข่าวนะครับผม
รอ ใช่ค่ะรอทำข่าวค่ะของน้อง
ทำข่าวนะคะ
ทำ
เตยท้องทิพย์ค่ะวันนี้ถ้าใครอยากรับรู้ข้อเท็จจริงนะคะก็สามารถชม ไลฟ์สดได้ที่พี่ตีไทยรัฐทีวีค่ะ
อันนี้ไม่ได้เอาอันนี้เอาลงช่องตัวเองครับผมไม่ได้เอาลงไทยรัฐเอาลงยูทูบช่อง อันนี้เอาเล่นๆนะฮะเอาเต็มที่เลยเอาแบบเป็นตัวตนเลยครับผม
โอ้โหพี่ตีนี่ไม่บอกหรือว่าช่องอะไรของพี่ตีอะ
สัมภาษณ์พี่ติว่ามาสุพรรณวันนี้เป็นไงบ้างคะ
ก็มาสุพรรณวันนี้ก็ อากาศร้อนมากครับผมอาหารก็อร่อยอ้อยก็หวานจักสานก็ดีประเพณีวิ่งควายด้วยอันนี้ก็คือจังหวัดคำขวัญประจำจังหวัดผมก็ชลบุรีครับผม
เอ้ยนั่นชลบุรี โอเคดีนี้ควายนั่นชลบุรีแล้ว
อันเนี้ยเดี๋ยวเมื่อกี้เห็นว่ามีการประกาศไมค์เหมือนก็มีการฝังลูกนิมิตหรือว่าไงครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อเมื่อกี้ขายกะปิน้ำปลาครับ
อ๋อกะปิน้ำปลาครับ
ซาลาเปาก็มีครับ
ขออีกรอบได้ไหมครับ
กะปิน้ำปลาด้านหน้าด้านในโบกมือวักกวักมือเรียกนะครับขนมจีบซาลาเปาร้อนๆกันแล้วขนมจีบซาลาเปาร้อนๆแล้วครับ
อ๋อมีคนเขาบอกว่าอยากกินเฉาก๊วยชากังราว
อยากกินเฉาก๊วยชากับเราต้นตายไปหมดแล้วครับเมื่อวานฉีดยาฆ่าหญ้าพลาดไปโดนต้นเฉาก๊วย
อ๋อ
ตายห่า ไม่เหลือ ผสมยาผิด
สมยาผิด
ฉีดยาบำรุงต้องไปใส่ยาฆ่าหญ้า
อ๋อ
ไม่มีอะไรทำกัน
ไม่มีอะไรทำแล้วไงไลฟ์สดเลย
ช่วงเวลาว่างงานเกือบบ้าแล้ว
นี่เดี๋ยวเราจะมาถามในกรณีท้องทิพย์ดีกว่า
ได้ค่ะ
เป็นยังไงครับ
ฮะ
ท้องทิพย์
ว่า
ท้องทิพย์ หนูท้องจริงแต่หนูท้องไม่ออกสักที
ท้องทิพย์นะคะหนูอะไม่ท้องทิพย์แล้วหนูทำให้ผัวหนูท้องค่ะ
นี่เราดูนะครับดูนะครับนี่ครับ นี่เป็นพุงจริง ๆ นะครับ นี่ ขอฟังเสียง อุ้ย
ดีนะ
ดิ้นด้วยอะครับ ดิ้นนะดิ้นนะ
ถีบไหมถีบไหมถีบไหม
ถีบอย่าถีบสิครับอย่าถีบสิอย่าถีบ
สองทีสองที
ครับวันนี้ก็พบกับติไงจากใครเราวันนี้เราก็มา อยู่กันที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ วันนี้เราก็มา รอ ของ น้องผู้หญิงคนหนึ่ง ซึ่งเกิดกรณีท้องทิพย์นะครับ ผมเป็นท้องทิพย์ลูกแฝดแหละสุดท้ายถูกจับโป๊ะได้ วันนี้เราก็ มารอกันอยู่ที่เทศบาลสวนแตง นี้เราก็รอกันมา ตั้งแต่เที่ยงครับ หลังจากเมื่อช่วงเช้านี้ทางน้องเขาก็ไปรับทราบข้อกล่าวหาที่ถูก พนักงานสอบสวนเนี่ยแจ้งความในข้อหาแจ้งความเท็จกับแจ้งความ ที่มีเอกสารแจ้งความเท็จนะครับ ผมก็ เราก็ถูกส่งตัวไปที่ศาลแขวงจังหวัดสุพรรณบุรีเพื่อไปรับทราบข้อกล่าวหาแล้วก็ประกันตัวนะครับ ตอนนี้ก็น้องก็ อยู่ระหว่างเดินทางมาตอนนี้เราก็มารอเพื่อจะรอให้น้องมาชี้แจง นี่ครับนี่เราก็จะเห็นว่านี่ มีสื่อมวลชนต่างๆให้ หลาย ๆ ช่องนะครับ หลาย ๆ ช่อง หลาย ๆ ช่อง มีสื่อมวลชนหลาย ๆ ช่องก็จะมาคอยติดตามทำข่าว